มื้อนี้ก็สิมาขายไม้ยูคาหมู่ค่ะพี่น้อง 14 ไร่ เงินขายไม้ยูคาหมู่ จะมาใส่กระเป๋ากันจ้ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ สบายดีทุกคน มื้อนี้แม่บักปังกะมาอยู่สวนไม้ยูคาหมู่ จะมาขายไม้ยูคาให้หมู่จ้ะพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นกะอยู่ต่างจังหวัดเนาะจ้ะ อยู่ไกล มื้อนี้ก็เลยสิมาขายให้เขาเจ้าพอได้เงินไปหมุนเนาะ กว้างอยู่จ้ะพี่น้อง สวนไม้ยูคากะ 14 ไร่พุ้นล่ะ สวนไม้ยูคาเพิ่นกะ 14 ไร่จ้ะพี่น้อง มื้อนี้ก็สิมาขายให้เขาเจ้าเนาะ พอได้เงินไปหมุน เพราะว่าช่วงนี้ก็เศรษฐกิจบ่ดีเนาะพี่น้อง เขาเจ้าก็อยู่ไกลเนาะ มาก็ยาก ช่วงนี้แฮ่งโควิดเนาะ บ่อนนี้ก็สิมีสระปลาอยู่ใกล้ๆเถียงนาจ้ะพี่น้อง 40 บาท มาทำเงิน คนขี้ลืมต้องนับแบบนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 สี่ เอา คนขี้ลืม คนขี้ลืม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด
แม่นโคกสง่าเนาะ ให้ตู้บ่มีนั่นเลยได้ บ่มี บ่มีนั่นเลยของเรา
สี่ ห้า
โคกสง่าทางออกไปนะ
เก้า
มันให้เขา ให้เขาไง มันแวะเลยเหรอ แวะทางเอา
เจ็ด แปด
แวะจากโคกสง่ามาดูเปื่อยๆบ่ครับ
บ่ มาให้มาสวนเขานะ มาสวนเขาอีไง สวนนั่นเอื้อยมันนะ
บ่ฮู้จัก เบิ่งไปตัดไปต้องเป็น
เขาก็จะตัดปีนั่นแหละ
โอ้ย ของร้านครับ แปลงนั่นน่ะ ของเจ้าของร้านนั่นแหละ
จ้ะ
มันสิอยู่โค้งเลยลงค่อยมาเลยสิมาฮอดแยกกันวะ โอ้ย ของพ่อใหญ่นั่นแหละครับ เจ้าของร้าน บ่เคยพกดอกของเราน่ะ
โอ้ แปลงนั่นแปลง
แล้วแม่รู้จักกรรมเราวันนี้
เออ เออ
อันนี้ก็ ส่วนหนึ่งเขาก็สิใช้หนี้หนู
เออ บ่ว่าดอก
แต่อีกส่วนหนึ่งหนูก็สิบ่เอาหมด จะเอาให้เขาไปหมุนต่อ
เออ บ่ว่าดอก
วันนี้ก็เลย ไอ้อันก็เลยว่าเอาให้แม่จักพันหนึ่งเด้อว่าซั่น ลูกไผ่
เออ ลูกไผ่
ลูกไผ่เอาให้แม่
หรือว่าเขียง แม่ว่าให้เอาเขียง
จ้ะ
หรือว่าเขียงหั่นน่ะ บักหุ่งมีต่ำอยู่บอกว่า เมื่อน่ะบักกล้วยแพงว่าเพิ่นมักเอาสองอันนั่นเมื่อนั้นสองเครือ เครือใหญ่เนาะแม่
จ้ะ
ขอบคุณหลายๆลุง
รถเป็นตานั่นก็ว่าจะเอานอกกล้วยมาผูกอยู่ มันเป็นเจ้าของ
มันเอารถจังซั่นมาก็บ่ได้แหล้ว หน่อกล้วยซะดอก ลุงมีบักหุ่งตำอยู่บ่
บ่มีจ้ะ
บ่ เอาไปเอาบักหุ่งกับสอบนึงหั่นล่ะไป หลายได้
ค่ะ หนูกลับเลยจ้ะ บ่มีหยังมาฝาก ข้าวว่าซั่น ข้าว
ไปดอก ดอก ไปเลย
แม่ใหญ่เพิ่นขนเอาเฟืองขึ้นรถไปให้งัวจ้ะพี่น้อง
เอาฟางให้ควายกิน
ควายบ่พ่อหรืองัว
วัว ให้วัว
งัวบ่ โอ้ งัวมีจักโตจ้ะพ่อ
สามสี่
โอ้
หลายบ่ได้
แสดงว่าเอาเฟืองไปเทื่อละหลายอยู่เนาะ
มันหลายปานใดเนี่ย ขายปานนั้น
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้แม่บักปังให้เด้อ ขอบคุณค่ะ